ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย มื้อนี้เข้าป่ามาหาหน่อไม้ พอดีพอดีมาเจอสมุนไพรอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ผมหามานานเลยพี่น้องเพิ่งเจอ พออยู่บ้านผมมันบ่มีพี่น้องเอ้ย แม่นหยังตาเสน่ห์เจ้าคือสิหายากแท้ นี่คือสมุนไพรชั้นดีพี่น้อง สมุนไพรชั้นเลิศคือแต่งโมป่าพี่น้องเอ้ย เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆท่านใดเคยเห็นบ่ ถ้ายังบ่เคยเห็นเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าแต่งโมป่า มันมีสรรพคุณหยังแน่พี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับผมนี่คือดงแต่งโมป่าพี่น้องกำลังเป็นหมากอุปุอเปาะอยู่พี่น้องนี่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  สรรพคุณเพิ่นนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ สรรพคุณเพิ่นมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องนี่นี่นี่มีแต่ป่าของแต่งโมป่าพี่น้อง บางบ้องเพิ่นสิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่หมากของเพิ่นพี่น้องนี่นี่ พี่น้องหมากของเพิ่นนี่นี่นี่แต่งโมป่าเดี๋ยวผมสิเล่าสรรพคุณปันพี่ปันน้องฟังพี่น้องว่าสรรพคุณเพิ่นมีหยังเนี่ยแต่งโมป่านี่ ยอดอ่อนเพิ่นนี่สามารถกินได้เด้อพี่น้องเด้อยอดอ่อนของเพิ่นนี่ กินกับน้ำพริกแซ่บดีพี่น้องยอดอ่อนของเพิ่นนี่ นี่กำลังออกดอกพี่น้อง หมากนี้หมากหนึงพี่น้อง ยอด ดอกขาว ใบ มันนี่เอามาตำฟอกฟอกฟอกผีฟอกฝีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนฮากของเพิ่นนี่ สุดยอดเลยพี่น้องเด้อฮากของเพิ่นนี่เอาไว้มาต้มกินบำรุงหัวใจได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงถุงน้ำดีได้อย่างดี แก้ตับโตพี่น้อง ส่วนฮากของเพิ่นส่วนใบของเพิ่นเอามาต้มกินเลยพี่น้อง แก้ไข้แก้ปวดหัวพี่น้องเอ้ย บำรุงโลหิตอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อแก้สร้างต่างขโมยของเด็กน้อยพี่น้อง บังเอิญโชคดีเข้ามาเจอป่าสมุนไพรแต่งโม ผมว่าผมสิบ่เห็นแล้วพี่น้องผมหายากยากอยู่บ้านบ่มีพี่น้องเอ้ย ยังสามารถขับถ่ายพยาธิได้อย่างดีพี่น้องนี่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 ป่าของเพิ่น เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งนี่แต่ป่าของแต่งโมพี่น้อง นี่กับแม่นพี่น้องนี่นี่นี่ สามารถขับถ่ายพยาธิได้อย่างดีแก้หวัดได้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อนี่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  มีแต่หมากพี่น้อง แต่หมากบ่ได้สุกพี่น้องเอ้ยถ้าหมากสุกแล้วสิงามอยู่พี่น้อง แก้หวัดได้ดี ผลช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดเด้อพี่น้องเด้อ สามารถช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดไม่ใครเป็นเบาหวานหาอยู่หากินแล้วมึงเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อน้ำตาลของท่านสิลด บ่นึกบ่ฝันว่าจะเจอพี่น้อง ป่าแต่งโม ที่มีสรรพคุณอย่างดีพี่น้องเอ้ย นี่จะมันสัตว์โชคดีขนาดพี่น้องกันโชคบ่ดีบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เอาโชคบ่ดีบ่เห็น เอาคลิปนี้ก็ขอจบด้วยครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม